แกเชื่อปะใบปลิวที่แจกแล้วร่วงตุ๊บพื้นหน้าตึกภายใน 3 วิเนี่ย มันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ คือเรื่องมันเริ่มจากที่เราเดินเข้าตึกออฟฟิศไง แล้วก็เจอน้องคนหนึ่งยืนหน้าเศร้าสร้อยแจกใบปลิว ส่วนลดคลินิกเสริมความงามทำวันนี้สวยชาตินี้ เราก็รับมาแบบมีน้ำใจ พอน้องเขาหันหลังปุ๊บ เราก็ทิ้ง แต่ประเด็นคือไม่ใช่แค่เราไง ทุกคนก็ทำ คือแบบเดินผ่านปุ๊บ รับปั๊บ ทิ้งปุ๊บ สงสัยพื้นหน้าตึกเขาลงอาคมไว้แน่ๆ หรือไม่ก็ทุกคนกลัวสวยชาตินี้ แล้วต้องผ่อนชาติหน้ากันแน่ๆ คือเข้าใจนะว่าน้องเขาตั้งใจทำงาน แต่บางทีเราก็สงสัยว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอวะ หรือว่านี่มันเป็น survival skill อย่างหนึ่งของคนเมืองที่ต้องทำใจให้ชินกับโดน reject แบบ real time แล้วทุกคนล่ะ เคยทำแบบนี้ไหม หรือมีใครเคยเป็นน้องคนที่แจกใบปลิวบ้าง มาแชร์ประสบการณ์หน่อยดิ อยากรู้ว่าในใจตอนนั้นคิดอะไรอยู่ หรือจริงๆ แล้วมันมีวิธีแจกใบปลิวให้รอดพ้นจากพื้นหน้าตึกมรณะนี้บ้าง ใครมีเคล็ดลับบอกหน่อย เพื่อเอาไปใช้บ้าง